ไหน ตัวใหญ่ไหม
ตัวผู้
โอ้
ตัวผู้
หนึ่งแต้ม
มันกัดนะ
ไอ้มันก็กัดเลยอะ ขาหลุดไปหนึ่งข้างแล้วครับ ผู้จัดการรุนแรงแฮง ตัวผู้ เอ้อ อุ้ย <laughs> มันกัด สวัสดีครับ พี่น้องครับ มาอยู่ต่างจังหวัดครับมื้อนี้ครับ พอดีน้องฟุกชวนมาขุด ขุดอิหยังก่อฟุก เพิ่นเอิ้นหยัง จิ้งหรีด จิ้งหรีดจังใด จิโป่ม เบิ่งผู้จัดการผมครับ ทำทรง ผู้จัดการสวัสดีพี่น้องนะ ฟุกสวัสดีครับ นั่นนะ น้องฟุกเนี่ยมาอยู่บ้านได้ประมาณครึ่งเดือนแล้วครับ ก็เลยขึ้นมารับเพื่อจะไปเรียนอยู่กรุงเทพฯ นะครับเนาะ
ไม่เห็นมีรูเลย
เอาเบิ่งแม่กับลูกสิเฮ็ดจังใดกัน
นี่เดี๋ยวกดเอง
เอา ใจเย็น ใจเย็น โอ้
นี่ไงรูมัน
มันจะแสงสับมือ
เอา ได้ ได้ ได้
ให้แม่เธอขุดสิฟุก
นี่มันนี่แม่
แม่ขุดหาไม่เจอเมื่อกี้ แม่ขุดไปทางมั่ว
ๆ เอา สิได้กินบ่มื้อนี้ เอา มาลุ้นกันครับ โอ้ เพิ่นขายแพงนะครับ ตัวหนึ่ง 2 บาทพุ่นครับ มันลึก มันลึก มันบ่ได้พ้อง่ายๆ เด้อ เจอแล้วเหรอ เจอบ่ บ่คันเห็น <laughs> สิได้กินบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ย ขุดบ่เป็น ใส่
อันนี้ขุดไหม
ไม่ มันใกล้จะเจอยัง
ได้ มี
ไหน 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 ดูสิ
มี
เอา อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน ได้ยินไหม ตาบอก ถ้าเจอขี้เข็บรีบๆ จับเลย <laughs> มันจะขาด มันจะขาด
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ใส่ ใส่มาเบิ่ง
เห็นไหมปุ๊ก
เอา น้องฟุกนี่มักครับ มักสไตล์แบบนี้
น้องตัวเมีย
หรือตัวเมีย
รู้ได้ไงว่าตัวเมียล่ะ
ถ้าตัวเมียมันจะเป็นปีกมันจะเป็นเรียบ ถ้าตัวผู้มันจะหยิกๆ ตาบอก
ไหนเอามาชม เอามาชม
เอาเข้าไปได้
ขุดอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละครับ
อย่า อย่า ตาย ตาย ตายแน่ๆ
โอ้ ใส่เวลาโดนแท้ มันจะตาย เจ้าของว่าเป็นหยัง
โอ้ แม่ทำขา ขามันหักแล้ว
ขานั่นน่ะ
ปุ๊กกันแหละตอนแรกอะ
ไม่ใช่ แม่ก็จับแล้ว
อย่าไปจับตรงขา มัน อันนี้มันทิ่มขา
ตัวผู้ ตัวผู้
ไหน ตัวใหญ่ไหม
ตัวผู้
โอ้
ตัวผู้
หนึ่งแต้ม
มันกัดนะ
ไอ้มันก็กัดเลยอะ ขาหลุดไปหนึ่งข้างแล้วครับ ผู้จัดการรุนแรงแฮง
ตัวผู้
เอ้อ อุ้ย มันกัด มันกัด
ต้องเอาใส่ โอ้ย ไม้มันกระโดดออก
เอา ใส่ขวด ใส่ขวด ได้แล้วครับหนึ่งตัว ถม ถมน้ำ งัวเราสิตก
เราซื้อไปได้ไหมผมเอง ลองเหยียบ เออ ไปให้มัน
ขุดแล้วก็ต้องถมครับ พอดีอยู่บ้านเลี้ยงงัวนะครับ มีงัวน้อยครับเนาะ โอ้ย งัวปล่อยอยู่ทางพุ่น
ถือไว้นะ
ไปหาเดี๋ยวเธอเดินไปหา
แม่ถือไว้ เดี๋ยวเอาไป
ไป หาต่อ หาต่อ หาหอมๆ เนี่ย <laughs> มันฮ้อน ครับ พวกนี้มัก เจอป่ะ เจออีกแล้ว มันแมนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ใช่
โอ้ยมันก็เป็นอันเป็นขวยดินอยู่ตัว อยู่ในบ้านเท่านั้นหลายในสวนนะ สวนปลูกม่วงใช่ไหม
สวนโน่นเหรอพ่อ
ใช่
เดี๋ยวค่อยไปดูนะ
เออเอาหาแถวนี้ก่อน หาก่อนพี่น้องครับเดี๋ยว เห็นไปผู้จัดการ
มรกตแม่งเห็น
อยากกันหาเขาวะโอ้ยมะกรูดครับ มึงต้นมะกรูดครับพี่น้องอลังการ มีสองต้นคู่กันเป็นต้น ที่ย้ายเราปลูกไว้แต่สมัยก่อนนะครับเนาะพอดีเราขายที่ให้ต่อ โอ้ขี่คันโคกครับขี่คันโคก
เยอะเหรอ
พอแล้ววะ เอาน้องฟุกพอแล้วครับไปเบิ้งกันครับ ไม้กันสั้นกับโบมี่มาก <laughs> ลืมครับเฝ้า ถือเอาเลยครับ ใส่ เอาเลยไหนไหนเอาฟุกจะโชว์เองเหรอ ไหนลองดูสิ
ไหนอ่ะ
เอา
ดูมันคือหายละ
หายแล้วเนี่ยบอเสียมกลเนาะ
ไม่เอาขอเสียมมา
แม่ทำให้ไหม
ให้แม่ขุดให้แม่ขุด
ทำเองแล้วล่ะ
โอ้ยอยากเฮ็ดเองครับ
มันสับมันนะเจอไหม
เจอป่ะ
เจอ
แม่ทำให้ไหม
ไม่ต้องแย่อย่าแย่ รูมันต้องลงข้างล่างแล้ว
นี่
เรียนรู้ครับเป็นการเรียนรู้
นี่ทำ เจอไหม
เจอป่ะ ไอ้แม่ขุดนะ
แม่ขุด
เออเอา
หายไปแล้วว่าฟุก
โอ้ยนี่
เอามาเนี่ย
นี่ต้องมาดูทางนี้ถึงจะเจอ
เอาจังไดกัน มึงสุดมาขุดแม่งจิโปมครับ <laughs> จิโปมจิโปม ฟุกไปหาขวยไว้
มันก็ต้องธรรมดาป่ะ
มีไหม
มันอยู่ลึกแท้
บรรยากาศ ต่างจังหวัดครับเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อนจุบ
วันที่25แล้ว
25 ตุลาเนาะ25 ตุลาครับ พอบ่
ลึกมากเลยอ่ะไหนก็ไม่รู้
ก็ตามรูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอ เจอไป โอ้ย สิได้กินบ่เนาะ มาเห็นหูบ่ตอนนี้
เห็นอยู่บักลึก
มาขวยมันก็จะลึก เจอไป หืม ยังมีรูอยู่มันปะ มันมีหูหลอกกันเด้ มันมีหูจริงเหรอมีหูหลอกน้ำ ฟุกขุดแล้วถมไว้นะเดี๋ยววัวตก เจอไป อุ้ยเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ลึกมาก
โอ้ยขุดได้ เอามาถือไว้นี่มาถือไว้ นี่ เอาเออเบิ่งสิก้นให้เบิ่งพี่น้อง ยากหลาย
อะไรเงี้ยมันลึกแหมลึกมาก
มันบ่ลึกดอก ดินนิ่มขึ้นอย่าง เจ้า
เรียบร้อย
เรียบร้อยยังไงอ่ะ
ได้แล้ว นี่ไง
ไหน
ไง
เอาโอ้น้องฟุกไปกดแป๊บเดียวนะมาให้เพิ่นเบิ่งกันนะ
ไหนดูได้บ้างเด้
นี่ครับตัวเต็มๆครับ
ตัวผู้
เขียวคม
ตัวผู้อันนี้ตัวผู้
สองแต้มครับสองแต้มน้องฟุกจัดมา
อุ้ยมันเตียแล้ว มันกัดมันแล้ว
วันนี้มันลึกมากเลยฟุก
ไม่อยู่แล้วเปล่า
ลึกรูมลึก เจอแล้วเจอแล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวเอามาให้เบิ้งเดี๋ยวมาให้เบิ้ง
ค่อยๆจับนะค่อยๆจับนะ
นี่แต้มที่สามครับขาหลุดอีกแล้ว
เน่
<laughs> ได้ไหม
เออได้แล้ว
มีราคาครับ เป็นขุด
มา
ขายกันได้เลยครับ
เดี๋ยว
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้จัดการผม
เอาไว้ให้
อันนี้อีก
เอาให้ผู้จัดการโชว์ครับขวยเนี่ย
พ่อเปิดนี้ได้ไหม
เอาขุดรอเลยฟุกขุดรอเลยน้องฟุกพอทั้งคนอีก
ตรงนู้นก็มีอีกนะ
เออ เอาเบิ้งเอาสิขุดได้ปะ
ตรงนี้ก็มีอีกนะพ่อ
พี่เธอต่อมาอยู่ทางนี้
แม่นฉันเห็นอยู่นั่นน่ะเห็นบ่ไม่ต้องขุดเห็นแล้ว
เอามันตื้นเดี๋ยว
ตื้น
ไหน
แต่ฉันกับย่านด้วยกันเลยนะ
<laughs> ขี้เคบบ่
โอ้พี่เก็บดอก
แทนที่จะขวดออกกว้างๆจะได้ยิบมันง่ายๆ
นี่ไง
ใส่
นี่ไงนี่ไง
เออแต้มนี่สวยเลย
มา
บ่ได้ขุดหลายพร้อม โอเค
กินฮอตปีกอะ
หลายแต้มหลายแต้มแล้ว
แม่ก็เอาตรงนั้นดิแม่
พอได้ขวาอยู่โดนนี่ นี่เดี๋ยวให้ผู้จัดการมาขุดนี่ เอา ใครสิเก่งกว่ากันเอาลองเบิ้งประชันครับประชัน เอาให้ได้เด้อ เอาสิบอกพร้อมสิขุดให้ได้ ขุดได้แพ้ถึงดีดหู ขุดบ่ถึงขุดบ่ได้ตัวถึงดีดหูเด้อ มีฮูบ่น่ะ มันลึกเหรอ เอาแล้ว <laughs> นั่งแล้ว เจอแล้วเหรอ เอาแล้วครับ น้องฟุกเอาแล้ว น้องฟุกเล่นแล้ว ไหน
เอ้ย
ไหนอะ
หลบ หลบหน่อย หลบหน่อย
หลบ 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 เออ เขาบอกให้หลบก็หลบ รูนี่เป็นของเขา เปลี่ยนเป็นกันคนละรูนะ ไขว้กัน ไขว้กัน <laughs> ออกมาว่าซั่น ว้า เป็นจังได๋
ไม่โดนดีดหู
ยังไม่รู้
ยัง ยัง ต้องให้แม่ขุดก่อน ถ้าเขาไม่ได้ถึงจะโดนดีด เธอถม
อ้าว
โอ้ย
จริง
เอ้ย ออกเบิดเนาะ
บ่เบิด บ่เบิด
แฮงขุดยากอยู่ อ่ะ ถม ถม ตอนนั้นถมก่อน
มา นี่เหรอ มันว่ามีแล้วเนี่ย
ใส่ มี มันปิดฮูอยู่นี่ เอา กรรมการมา มีไหมผู้จัดการ มี อย่าอันนั้น เอาขุด
ไม่มี
มี
เนี่ย รูมันเนี่ย เนี่ย เนี่ย
เอามือออก เอามือออก คุณพ่อโดนดีดหูละ
อ้าว นี่น่ะ รูมันเนี่ย
เอากระจกออก ฟุก
ดูพ่อโดนดีดหูเด้
เอา
เอา
เอา จะให้หูเสีย แทนที่จะมานั่งอยู่ฝั่งพี่เนาะ นั่นนะ เอา รอดตัวไป รอดตัวไป เสมอ เสมอ รูต่อไปบอกฟุกก่อนวะเนี่ย
อ้าย ไม่ได้กัดมือ
ไหน ชมก่อนได้ไหม อ้าว
อุ้ย ปีก
ใกล้จะได้ขัวแล้ว
มา
รูต่อไปฟุกเด้อ ถมก่อน
มาถม มานี่ถม
มีไหม
มี รูมันไปฝั่งนู้น โอ้ยเนาะ
ไม่มี ไม่มี
มี เอา ถือไปไว้ ไปหาฮูให้
แล้ว
นี่ เนี่ย เพิ่นบ่หาฮูกันก่อนเนาะ เบิ่งครับ มืออาชีพนี่ มืออาชีพสิกลให้เบิ่งครับพี่น้องครับ นี่ หาเลี้ยงชีพมา หาเลี้ยงชีพมาก็ขุดอันนี้ล่ะ เบิ่งครับ นี่ เบิ่ง ขุดให้ผู้จัดการเบิ่งน่ะ เห็นบ่นั่น นั่นน่ะ นั่นน่ะ อุ้ย ต้องให้มืออาชีพจัดการอยู่เรื่อยเลย เอาขึ้นมาโชว์ โชว์เพิ่นเบิ่ง นี่ เอา บ่ต้องยกมาใกล้หลาย เออ ฟุกอยู่กับที่ ให้แม่ถ่ายเอง
เออ
แซ่บบ่ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์
แซ่บบ่
เคยกินแล้วบ่
เคยกินแล้ว อุ้ย
มันแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บมากบ่
มันออกจะมันๆ น่ะ
รสชาติมันเป็นมัน อันเนี้ย เปลี่ยนกัน เปลี่ยนกัน พวกละฮู นั่นน่ะ ฮูนั่นน่ะ โอ้โห โตส่ำแขนน่ะได้ ฮูใหญ่ปานนี้ ขาดเบิด ถ้าขุดแฮงปานนั้น ขุดเลยฮูพร้อม หายบัดนี้ ฮูหายบัดนี้ เออ นั่นละ ตรงไป นั่นละ เบาๆ มือ เบามือตั๊ว กะว่าอย่าให้มันลงถึงฮูนะ นั่น <laughs> ถ้ามันถึงตัวก็ขาดครึ่ง นั่นละ นั่นละ ฮูแคบแล้ว เริ่มใกล้จะเจอตัวแล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขาด เห็นไป นั่นเด็กขามันน่ะ
มาเอาให้แน่
ฮะ
มาเอาให้แน่
เอามา เอาขึ้นมา ขุดได้ เอาขึ้นบ่ได้จังได๋เดี๋ยวนี้ เอา โอ้ ฮ้อน มันเป็นเงาครับ เจอไป
เจอแล้ว
ไหน ไหน เออ กัดมือได้แม่ โอ้ ตัวอ้วนดีแท้ไหม โอ้ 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 ไป สำเร็จไปอีกหนึ่งแต้มครับ ไปต่อพี่น้องครับ ถม ถม โอ้ นี่ก็แม่นครับ แม่นหยังครับพี่น้องครับ นี่แม่ แม่นหยังเนาะ <laughs> ใบสมุนไพร ปาด ฮูนี่แม่จบ นี่มันขวดใหม่เมื่อคืนนี่ มาก่อนนี่ มาก่อนนี่ อยู่ฮ่มนี่บ่ฮ้อนดอก โอ้ ผู้จัดการผมฮ้อนแล้ว มา มา เอาฮูเดียวนี่พอแล้ว เอาแต่พอกินก็พอแล้ว
แม่
นี่เดี๋ยว
โอ้โห
เอา ขุดให้ได้ฮูนี่ คันขุดได้ฮูนี่สิพาเซา ผู้ขุดก็บ่ค่อยได้ขุดเป็นประจำนะครับเนาะ หาฮูยังหายากเลยครับเนี่ย พอไป มีบ่ มีสิ มันมีขวยบักหลายนี่ มันต้องมีฮูตัวเนาะ ผู้จัดการ
มันมีอยู่แล้ว
นี่บ่
บ่ มาเบิ่ง มาจุเบิ่ง ไปเบิ่ง
เอา เบิ่ง เบิ่ง กล้องถ่ายอยู่ครับ เฮ็ดจังได๋
เอาลองเบิ่งเอา
เนี่ย วิธีขุดที่ถูกต้อง ขุดแบบลักษณะแบบนี้ นี่ นี่ เห็นบ่ครับ นี่ เห็นบ่ครับ น่ะ ขุดไปเรื่อยก็ได้ตัวเด้ คันคนขุดเป็นเนี่ย เห็นบ่ครับ น่ะ โอ้ มันแล่นนะพุ่นละ
บ่ได้ มันบ่ได้แล้วก็เข้ามา ไหนล่ะ
เดี๋ยวจะเอาให้ดู ตรงนี้คือหยังก็ ดินมันอ่อนไหม ดินมันอ่อน ฮูมันเลยเลิก ปูนน่ะ ไปอีกแล้วนะ ปูนน่ะ ไปอีกครับ เอ้า ลึกแท้ฮูนี่ เอาไกลแล้วครับ
มันมีเลย
มี พูด โอ้ พี่ ท้ายอยู่พี่แม่
ก็พายอยู่ไหนเหรอ
พูด
ไหนอะ
มันเฮ็ดฮูหลอกหลายฮู โอ้ย มวย ห่วย ป๊าด ตัวนี้สิแซ่บกว่าหมู่เด้อ เสีย มันขึ้นมาแล้วบ่
เสียซ้ำ
โอ้ อยู่ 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 นี่ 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 ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว เอา เธอก็ไปฝั่งนู้นหน่อยก็ได้ เออ มันจะได้บ่ขวางกัน จุ๊บอ่ะ จุ๊บอ่ะนะ เออ
ไม่ว่าเห็นเลย
เห็นบ่นั่นน่ะ เอา คุ้มค่าว่าเลิกแฮงฮูนี่ ประมาณ 7 เมตรพุ้น โอ้ย เก่งคักเนาะตัวนี้
เป็นไงบ่ ดูดิ
นั่น ตัวนี้น้อยนึง แต่ว่าลึกหลาย โอเค ได้ 10 กว่าตัวครับ บ่ทันฮอด 20 ตัวดอก ขุดอยู่หลังบ้าน <laughs> ผมต้นบักม่วง ม่วงสิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับนี่ อู้ น้องฟุกครับ อาละวาดอยู่ข้างบน สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชมครับเนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอกครับ นิดหน่อยนะครับเนาะ พอดีว่างนิดนึงครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม